จากราชบุรีนะครับ ปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้ง 3 เหรียญนี้นะครับ เหรียญพญาครุฑนะครับ ที่มี5ไทย5อาราบิกนะครับ เหรียญละ100เดียวนะครับ แล้วก็เหรียญ25 สตางค์โบราณนะครับ2มือสั่นเลยนะครับ เห็นอย่างนี้นะมือสั่นเลยนะครับ2493นะครับ300นะครับ แล้วก็เหรียญ5สตางค์นะครับ2493นะครับเหรียญละ200 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งให้คุณเหมาแล้วนะครับ ขอบพระคุณคุณเหมามากๆครับ ส่วนเพื่อนๆที่สนใจนะครับเอาโอเคแล้วส่วนเพื่อนๆที่สนใจนะครับตีแนะนำนะครับ อันดับที่1นะครับ เพื่อนๆก็ติดตามช่องนี้กันไว้ก่อนนะครับ ติดตามช่องนี้กันไว้ก่อนนะครับ เพื่อนๆติดตามช่องนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าไปดูใต้โปรไฟล์นะครับ เข้าไปดูใต้โปรไฟล์ก็จะเห็นนะครับ ID กับเบอร์นะครับ ก็สามารถติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดที่ทำไม่เป็นนะครับ ก็ไม่ยากมากนะครับ เพื่อนๆเพียงนะครับ เพียงคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับว่าอยากได้เหรียญบน100นะครับที่มี5ไทย5อาราบิกนะครับหรืออยากได้เหรียญ25 สตางค์2493นะครับเหรียญละ300นะครับหรือเหรียญ5สตางค์นะครับ2493นะครับเหรียญละ200นะครับก็คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนะครับเดี๋ยวติจะให้ช่องทางการติดต่อใต้คลิปครับ ใต้คอมเมนต์ที่เพื่อนๆทักมานะครับ